ก็ต้องสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GG TV กันด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ GGK RP นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ เป็นเซิร์ฟของผมเองอะครับ ผมก็ได้ลงไปแล้วเมื่อวานนี้นะ ลงไปรีวิวไปนะครับ วันนี้จะมาสอนทำงานส่งพิซซ่านะกันนะ ทำงานส่งพิซซ่านะครับ นี่ซึ่งวิธีทำก็ทับ GPS นี่นำระบบนำทาง GPS กดเข้าไป ค้นหางานที่ตำรวจไม่จับ อาชีพ นี่ส่งพิซซ่าครับ ข้อที่ 3 เลือกไป นี่ก็จะขึ้นในแผนที่แล้วนะครับ นี่ใกล้ๆเลยนะ ตรงนี้เลย แล้วตรงนี้ก็จะมีรถฟรีให้เราขึ้นนะ นี่ขึ้นไปเลยครับ นี่แล้วก็ขี่ไปตรงนั้นเพื่อสมัครงาน ขี่ไปเลยนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะที่เสียงมันอาจจะเบาไปหน่อย เพราะว่าผมอัดคลิปโดยใช้เสียงเป็นคลิปแรกก็เลยอายๆหน่อยนะ ซึ่งอีกอย่างผมก็ใช้มือถืออัดด้วย มันก็เลยเสียงเบานะครับ ต้องขออภัยกันด้วยนะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่สมัครงานนะครับ ก็ทับตามที่เขาบอกเลยนะ ทับ TAKEJOB นี่นะครับ ก็จะขึ้นแล้ว แล้วก็เดินมาตรงนี้ก็จะเห็นรถนะครับ เราก็ขึ้นรถไปเลยนะ นี่ขึ้นมาแล้วก็เห็นจุดแดงๆในแผนที่แล้วไหม นี่นะครับ แล้วก็ขี่รถไปเลย ขี่ตามเข้าไปเลยนะครับ ขี่ตามที่เขาบอกเลยนะ ซึ่งงานส่งพิซซ่าก็ไม่ได้เน้นในเรื่องหาเงินนะครับ เน้นไปในทางหา XP นะ XP หรือว่า Level นั่นเอง ก็ทำง่ายไหม ก็ถือว่าง่ายอยู่นะ แต่ได้เยอะไหมก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ นี่ไง เดี๋ยวผมจะทำจนถึงเวล 4แล้วกันนะ ตอนนี้ผมเวล 3แล้ว ผมจะทำให้ถึงเวล 4ขี่ไปเรื่อยๆเลย แต่ละครั้งมันอาจจะสุ่มนะครับ มันสุ่มในแผนที่ บางครั้งก็อยู่ใกล้นะ อยู่ใกล้ก็ดีไป แต่บางครั้งนี่สิ มันอยู่ไกลมากนะ กว่าเราจะขี่รถไปได้นี่ โอ้โห กินเวลาเหมือนกันนะ แล้วก็จะทำให้เราเบื่อด้วย ก็ต้องระวังข้อตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าเบื่อกันง่ายแล้วกันนะ ต้องมีความอดทนด้วย เล่นไปอดทนไปแล้วกัน อย่าเบื่อมันนะ ถ้าเบื่อนี่ผมคงเสียใจแย่เลย นี่ เก็บไปเรื่อยๆเลยครับ ขีดตามไปลูกศรสีแดงในจุด เนี่ยบางครั้งมันก็จะสุ่มอยู่ใกล้ๆนะ มันสุ่มอยู่ใกล้ๆเราก็ดวงดีไป แต่บางครั้งมันอยู่ไกลมาก เนี่ยบางที ก็อยู่ใกล้ๆเองนะ นี่ครับ อยู่ใกล้ๆอีกแล้ว ก็ พอกันแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวดูน่าเบื่อไป ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับการส่งพิซซ่าในเซิร์ฟ GGK RP ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ ไม่ชอบก็กด dislike เลย แต่ไม่ต้องกดหรอกนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้แล้วนะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ